เสร็จแล้วก็ปิดการใช้งานและการลบนะครับ อ่า มันก็จะมีสองอย่างให้เลือกนะครับ มีปิดการใช้งานบัญชีก็คือแบบปิดชั่วคราวอะไรเงี้ยเนาะ <laughs> อย่างเช่นแบบอกหักอะไรเงี้ย แต่ว่ายังไม่อยากลบบัญชีเผื่อกลับมาคืนดีกันอะไรเงี้ย <laughs> ขี้เกียจไปนั่งไล่ลบลบรูป ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการ IT everytime ทางช่อง IT everytime และ หนึ่งร้อยแปด Share นะครับ พอดีทำคลิปที่ว่าด้วยเรื่องของการลบบัญชี Facebook ใน iPhone และน่าจะ iPad ด้วยมั้ง <laughs> ไม่แน่ใจ เออ ใน iPhone นั่นแหละนะครับ ไปแล้วมีคนสอบถามมาว่าแล้ววิธีการลบบัญชี Facebook ในเอ่อบนสมาร์ทโฟน Android ทำอย่างไรนะครับ พอดีตอนนี้มีมือถือ Android แล้วนะครับ <laughs> ก็จะมาสาธิตให้ดูเป็นของตัวเองนะ ไม่ได้ยืมใครนะฮะ เอ่อ ก็จะมาสาธิตให้ดูนะครับ มันไม่แน่ใจว่าเหมือนกันหรือเปล่าอ่ะจำไม่ได้ <laughs> โอเคเอาไปดูกันเลยนะครับ ก็เอ่อตอนแรกมันจะอยู่หน้านี้เนาะ หน้าหน้าฟีด หน้าหน้าฟีดขาวกลางนะครับ หน้าฟีดรวมอ่ะ เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยหน้าเนี้ยนะฮะ เออ อันนี้เป็นบอกยี่ห้อกับรุ่นก่อน ยี่ห้อ True นะครับ รุ่น เอส หนึ่ง นะ อืม ซึ่งก็ เอ่อ ไม่แน่ใจว่ามันจะเหมือนกันหรือเปล่าเนาะ เพราะ Android เนี่ยมันมัน vary มาก มันแล้วแต่ เอ่อ จี ยู ไอ ของของแต่ละแบรนด์นะครับ เอ่อ แล้วแต่ว่าเขาจะแบบว่าสร้าง เอ่อ ยู ไอ User Interface เนี่ยมาครอบทับที่อาจจะแตกต่างกันหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะ แต่ว่ามันมันน่าจะคล้ายๆกันนะครับ อืม เพราะว่า เอ่อ บริษัท เอ่อ Meta เนี่ย ผู้ผู้ผลิต Facebook เนี่ยเขาก็คงไม่ได้แบบ อืม ขยันทำให้มันแบบหลากหลายขนาดนั้นอะไรอย่างนี้นะฮะ อ่ะ โอเค ไปดูสักทีนะครับ ก็กดตรงรูป เอ่อ ขีดสามขีดเนี่ยนะ เอ่อ เขาชอบเรียกว่าแฮมเบอร์เกอร์อ่ะ เพราะว่ามันเป็นแบบ มันซ้อนๆกันเหมือน เหมือนขนมปัง แล้วก็ เอ่อ ชั้นเนื้ออะไรเงี้ย แฮมเบอร์เกอร์นะ อ่ะ เสร็จแล้วก็เลื่อนขึ้นไปจนสุดนะครับ ดูตรงคำว่าการตั้งค่านะ เสร็จแล้วก็เลือก เอ่อ จะไม่ได้อะ เดี๋ยวนะ น่าจะอันนี้ครับ ข้อมูลส่วนตัวและข้อมูลบัญชีนะ นี่นะฮะ อ่ะ ใช่เนาะ แล้วก็ เอ่อ เลือกที่การเป็นเจ้าของและการควบคุมบัญชี เสร็จแล้วก็ปิดการใช้งานและการลบนะครับ อ่า มันก็จะมีสองอย่างให้เลือกนะครับ มีปิดการใช้งานบัญชีก็คือแบบปิดชั่วคราวอะไรเงี้ยเนาะ <laughs> อย่างเช่นแบบอกหักอะไรเงี้ย แต่ว่ายังไม่อยากลบบัญชีเผื่อกลับมาคืนดีกันอะไรเงี้ย <laughs> ขี้เกียจไปนั่งไล่ลบลบรูปเอ่อความหลังกับแฟนเก่าอะไรอย่างงี้นะฮะ เออ หรือว่าจะลบบัญชีถาวรไปเลยอะไรเงี้ยนะ อืม เสร็จแล้วก็กดปุ่มนี้นะฮะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นบัญชี Facebook ของน้องอีกคนนึงนะ อืม แล้วก็ไม่แน่ใจไม่มั่นใจว่ากดไปแล้วเนี่ยมันจะลบไปเลยหรือว่าจะมีการยืนยันอะไรก่อนหรือเปล่านะฮะ แต่ว่าเอ่อแนวทางมันประมาณนี้น่าจะอีกไม่เกินสองขั้นตอนอ่ะ เออ สอง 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 อืม สองขั้นตอน <laughs> ไม่น่าจะกด เกินสองครั้งนะ หลังจากนี้นะ เออ ประมาณนั้นนะฮะ เอาไว้เป็นไอเดียละกันเนาะ อืม ตอนนี้ก็ยกเลิกไปก่อนนะ เดี๋ยว เดี๋ยวน้องมันงงนะฮะ <laughs> ว่าเอ้า ทำไมบัญชี Facebook กูลบอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ มืดนิดนึงพอดีจะนอนแล้ว แต่มีคนคอมเมนต์มาขอความช่วยเหลือนะฮะ ก็เลยทำเป็นคลิปเลยเผื่อมีประโยชน์กับผู้ใช้ท่านอื่นๆเนาะ โอเค สำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเหมือนเดิม ถ้าชอบนะฮะ อย่าลืมกดไลค์นะฮะ กด subscribe นะ เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะ เพราะว่ามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> ไม่กดติดตามเรายังไม่กดติดตามเรานะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราทำคอนเทนต์แบบจับฉ่ายอะไรอย่างงี้ แต่ว่ามันก็กดได้ เออ ก็แค่กดติดตามอ่ะ ไม่ต้องกดกระดิ่ง แล้วก็ไม่ต้องกดเข้ามาดูคลิปทุกคลิปที่เราทำก็ได้นะ เออ เผื่อแบบสักวันหนึ่งมันมีคลิปที่เป็นประโยชน์กับท่านอะไรอย่างงี้ จะได้ไม่พลาดเนาะ โอเคนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปแล้วจริงๆนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเหมือนเดิม สโลแกนย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ ใช่กดแชร์ แชร์ subscribe เราไปพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ